สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับวันนี้ตู้ F Horn ครับผมนะใครที่ชอบ F Horn นะครับไม่รู้ว่าสูตรของใครทำเนาะแต่ว่าความลึกได้มาตรฐานนะครับน่าจะอยู่ที่ 1 เมตรนะครับลึก 1 เมตรเพราะ F Horn มันลึก แต่ว่าความสูงมันจะเตี้ยแล้วก็กว้างมันก็จะไม่กว้างมากมันจะเป็นตู้เล็กๆครับแต่ว่าลึก F Horn ตัวนี้เป็นตู้เปล่านะครับลูกค้ามี2ใบนะครับ F Horn ตู้เปล่านะครับมี2ใบนะครับผมนะ มี2ใบครับผมตู้เปล่าเป็นไม้อัดแท้ขอบเหล็กนะครับผมขอบเหล็กหูจับไม้นะครับหูจับไม้นะครับสภาพก็ไม้อัดยังดีอยู่นะครับเดี๋ยวกำลังจะแกะออกข้างหลังมีสปิคอนให้นะครับผมนะ ผมว่าจะทำสีแหละแต่ก็เลยขายก่อนแล้วกันเนาะถ้าทำสีแล้วราคามันจะเพิ่มครับ ก็เลยจะขายแบบนี้ไปเลยนะครับไม้ดีครับไม้ดีหูยกไม้ทั้งสองข้างนะครับนะครับข้างล่างก็จะมี ไม้ที่มันเป็น เขาตีทำเป็น พื้นล่างอีกนะครับนะเห็นไหมมันจะไม่ชนกันนะ นะครับผมนะ มี2ใบครับตัวนี้ F Horn 18 นิ้วนะครับเป็นสูตร18 นิ้วเป็นตู้เปล่าไม่มีดอกนะครับตู้เปล่าไม่มีดอกราคาคู่นี้ 2,000 บาทนะครับรับเองนะครับตกใบละ 1,000 บาทนะครับ ใบละ 1,000 บาทรับเองที่กาฬสินธุ์นะครับผมนะ รับเองนะครับถ้าจะส่งจัดส่งได้ทั่วประเทศครับแต่ลูกค้าออกค่าจัดส่งเองนะครับผมนะ ค่าน้ำมันรถผม200นะครับผมนะเพราะว่าต้องวิ่งไปส่งให้ค่าขนส่งลูกค้าก็ออกตามจริงนะครับผมนะส่งให้ได้ทั่วประเทศนะครับทั่วประเทศ ถ้าเป็นกรุงเทพมหานครปริมณฑลค่าส่งจะแพงนะครับแต่ถ้าเป็นภาคใต้ นะครับภาคใต้ภาคเหนือนะครับค่าส่งถูกนะครับผมนะแต่ผมขอน้ำมัน200นะแล้วก็ไปบวกค่าส่งอีกนะครับผมนะเพราะว่าต้องวิ่งเข้าไปส่งให้มันเป็นสินค้าชิ้นใหญ่สภาพดีอยู่นะครับแต่มันมีฝุ่นนะครับพอดีได้มายังไม่แกะดอกออกนะครับจะขายเป็นตู้เปล่านะครับจะขายเป็นตู้เปล่า นะครับจะขายเป็นตู้เปล่านะครับ ใบละ1,000รับเองนะครับ หรือจะส่งก็ได้อย่างที่ผมบอกออกค่าส่งเองนะครับผมว่าถูกมากแล้วนะ ราคานี้นะครับถูกมากแล้ว ถูกเพราะว่ามันดีสภาพดีอยู่นะครับเดี๋ยวน็อตมันหวานมันอะไรเนี่ยเดี๋ยวกำลังจะแกะออกนะครับผมนี่ ดูฝั่งนี้ก็ได้ครับเห็นไหม เอาไปทำสีใหม่นะเอาไปทำสีใหม่สวยเลย นะถ้าให้ผมทำสีผมก็จะขายใบละ 1,500 พูดแล้วนี่นะครับผม <laughs> ถ้าจะให้ผมทำสีใหม่ผมก็จะขาย 1,500 มาดูความลึกครับผม แต่ว่า ขายสภาพนี้แหละ แต่ว่ามันสวยจริงนะตู้นะ ลึก100นะครับ100เซน1เมตรนั่นแหละนะครับผม กว้างเดี๋ยวดูความกว้างกันนะครับ54นะครับ สูงนะครับสูงเราวัดความสูงของตู้จริงๆนะครับอยู่ที่64เซนนะครับผมนะ ตู้สูตรนี้เป็นกึ่งปิดกึ่งเปิดจะว่าตู้เปิดก็ได้นะครับนี่นะครับเห็นส่องเห็นดอกด้านในนะแต่ว่ากล้องมันมองไม่เห็นนะครับ มันจะเป็นช่องเข้าไปนะครับแล้วก็จะเป็นดอกนี่เราจะมองเห็นหน้าดอกเนี่ยแต่ว่ามันจะเอียงข้างบนก็จะเป็นพอร์ตลมครับลมจะออกนะครับผม F Horn นะครับผม จะบอกว่าเป็นตู้เมเจอร์ก็ได้เนาะนะครับเพราะว่ามันสูตรเดียวกันนั่นแหละนะครับผมนะ นั่นแหละนะ ใช้ดอกอะไรก็ออกง่าย ไม่กินดอกนะครับ คอไม่ค่อยขาดนะรุ่นนี้เพราะว่าทำไมคอถึงไม่ค่อยขาดอะช่างเอ็กนะครับ มันไม่ใช่ตู้ปิดนะครับ มันไม่ใช่ตู้สุญญากาศนะครับ ข้างบนคือหลังดอกลมออกได้นะครับหลังดอกลมออกได้ มันก็เลยคอไม่ค่อยขาดไงอัดแรงๆมันคอไม่ค่อยขาด หน้าดอกออกได้นะครับ ออกแนวนุ่มครับ นุ่มลึกดังไกลด้วยนะครับ สไตล์ F Horn นั่นแหละ ฟังชื่อนะครับ F Horn นะครับ ดังไกล <laughs> นะครับ ใครที่ชอบดังไกลๆ ร้องคาราโอเกะนุ่มๆ ตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ ไม้ดีครับผม แต่ว่าอยากย่ายมีนะ เดี๋ยวผมจะแกะตะแกรงออกปัดฝุ่นออกให้นะครับผมนะ ขายตามสภาพเลย สภาพนี้แหละใบละพันนะครับ รับเองที่กาฬสินธุ์เนาะ นะครับผม หรือว่าจะให้จัดส่งก็จัดส่งได้นะครับ ผมว่าถ้าจัดส่งก็ผมว่าก็คุ้มนะ เพราะว่า ถ้าค่าส่งประมาณ600อย่างเงี้ย มันก็แค่ 2,700 2,000 อะไรอย่างงี้เนาะ นะครับผมนะ เวลาท่านไปซื้อตู้อยู่ร้านเขาขายเนี่ย อย่างเงี้ยเขาขายใบละ 1,500นะครับไม่รวมค่าส่งให้ด้วยนะ ไม่มีหรอกนะครับ อันนี้สมมติว่าตีใบละ 1,500รวมค่าส่งไป ก็โอเคนะครับ ถือว่าคุ้มนะเพราะส่วนมากเวลาซื้อของก็ไม่ค่อยรวมค่าส่ง แล้วเป็นสินค้าใหญ่ มันยาวนะครับ ตู้มันยาวมาก นะนี่ อยากได้ก็โทรเข้ามานะครับ 080 นะครับ 009 1699 ครับ แอดไลน์จะดีที่สุดนะครับไลน์มี2ไลน์นะครับ แอดจากเบอร์โทรหรือ ID ก็ได้ แอดมาแล้วทักมาได้เลยนะครับ แอดมาแล้วทักมาได้เลย ถ้าไหนที่ทักมาแล้วไม่ตอบก็พยายาม <laughs> แอดมาทักมาหลายๆช่วงเวลา พอดีมันคนมาทักมาเยอะแล้วมันก็จะไหลๆลงล่างนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะมานั่งอ่านนะครับ นั่งแชทเท่าไหร่นะครับ ถ้าวันไหนว่างจริงๆอาจจะนานนะครับ ถึงจะได้มาไล่อ่านนะครับผมนะ หรือโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมนะ นี่ใบละพันคุ้มครับคุ้มสภาพดีทาสีนี่ผมว่าตู้ใหม่เลยนะว่าไม้มันดีอยู่ นะเดี๋ยวจะแกะดอกออกนะครับ เดี๋ยวจะแกะดอกออก ดอกข้างในก็จะเป็น Challenger 650 นะครับ ว่าจะ ปล่อยอยู่ใบละเขามาฝากปล่อยนะครับ ดอกละ 2,500 มั้ง Challenger 650 นะครับ ดอกละ 2,500 เดี๋ยวจะแกะออกเดี๋ยวจะรีวิวดอกอีกทีหนึ่งแต่ว่าตู้เปล่าเนี่ยใบละพัน โอ้คุ้มครับผมคุ้มหาไม่ได้หรอก หาไม่ได้หาไม่ได้ นะ ใบละพันแล้วก็สภาพนี้ผมว่าโอเคนะ อันนี้มันเป็นคราบไม่ได้เฉยๆนั่น เนี่ยน็อตหวานไม่รู้จะออกยังไงเดี๋ยวจะแกะออกอยู่ นะครับผมนะ ถ้าผมทำสีใหม่ผมจะปล่อยใบละ1,500รับเอง ถ้าจะให้ผมทำสีให้นะ ครับ ผมว่าไม่มีเวลาทำหรอกทำสีตอนแรกว่าจะทำสีแล้วค่อยลงก็เลย ลงแบบนี้ดีกว่า ลูกค้าจะได้เอาไปแล้วก็ลูกค้ามีตังค์ค่อยซื้อสีมาทา นะครับผมตั้งไว้หน้าบ้านนานนะครับ ใบละพันนะครับ รีบเลยนะครับ ราคานี้ผมบอกเลยอยู่ไม่นาน นะครับ